Monster Hunter Wilds มีตัวอย่างใหม่มา แล้วในตัวอย่างจะมี monster ตัวใหม่ๆอะไรบ้าง ก็ไปชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นผมขอพูดอะไรหน่อยนะ คือ monster ตัวใหม่ๆที่ผมมาในตัวอย่างเนี่ย ชื่อมันอ่านยากมากเลย ถ้าอ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ที่ผมอยากจะพูดก็มีเท่านี้แหละครับ monster ตัวแรกที่โผล่มามีชื่อว่าอุดดูนาก็น่าจะอ่านว่าอย่างนี้แหละครับ เป็น monster สายพันธุ์ลีเวทาน ที่เป็นนักล่าสูงสุดของ map Scarlet Forest เป็น monster ที่มีจุดเด่นตรงที่ครีบขนาดใหญ่จนเหมือนกับว่ามันสวมผ้าคลุมไว้ทั้งตัว ตอนที่เห็นตัวนี้ครั้งแรกอ่ะ ผมคิดในใจเลยว่าตัวอะไรวะเนี่ย monster ตัวต่อมาก็น่าจะมีชื่อว่าคุยมาทริสมั้งครับ เป็น monster ประเภท Brute Wyvern ที่มีจุดเด่นอยู่ที่หางขนาดใหญ่แล้วก็ส่วนหัวที่มีความคล้ายกับไก่ครับ และดูเหมือนมันจะสามารถปล่อยสารไวไฟออกมาโจมตีศัตรูได้ด้วยครับ และตัวสุดท้ายตัวนี้ไฮไลท์เลยครับ Flagship Monster ประจำภาค Monster Hunter Wilds อย่าง Arc Will หรืออีกฉายาหนึ่งคือ White Race ถ้าแปลเป็นไทยก็น่าจะแปลว่าปีศาจสีขาว หรือว่าวิญญาณสีขาวมั้งครับ ก็น่าจะเป็น monster ที่มีบทบาทสำคัญในเนื้อเรื่องของเกมเกมนี้มั้งครับ จุดเด่นของ monster ตัวนี้คือมันเป็น Flying Wyvern ที่มีสีขาวทั้งตัว และส่วนปีกก็มีสิ่งที่คล้ายกับโซ่ติดเอาไว้อยู่ ก็น่าจะไว้ใช้โจมตีแหละครับ และส่วนตัวนะ ผมนึกถึง monster จากภาค Frontier เลยอะ่ะ ก็จะประมาณนี้แหละครับ เป็นคลิปสั้นๆ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ